มีโอท่านอันตนพวกเราทุกคนพร้อมใจกันวิ่งเข้ามา
มันวิ่งออกมา
พอได้โปรดเมตตา
ได้
แก่เหล่าข้าทั้งพ้องคุ้มครองให้พ้นภัยลีคุณพ่อประเสริฐนพคุณนะครับซึ่งเป็นเจ้าวัดในสมัยนั้นเขียนจดหมายเชิญชวนให้มาร่วม ร่วมฉลองวัดนักบุญอันตนนีโอ
มันไม่ถูกทหารจริงๆอ่ะ
ถ้าพี่น้องไปคุยกับคนวัดนักบุญอันตนนีโอวัดโคกเนี่ยต้องพูดเสียงดังนิดนึงเพราะว่าบางทีเขาฟังเสียงประทัดบ่อย
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้เขาก็เลยจำกัดนะให้เลิกมิซาแล้วถึงจะจุดนะ
อ่าผมจำได้ว่าแม้แต่ พระคาร์ดินัล ไมเคิลมีชัยกิจบุญชูหรือพระคุณเจ้าชูศักดิ์นะครับที่เคยมาเป็นประธานวัดนักบุญอันตนอ่ะก็จะพูดว่าเมื่อเวลาที่ทุกท่านมาที่วัดนักบุญอันตนเนี่ยอย่าหยุดที่นักบุญอันตน เพราะว่านักบุญอันตนเป็นแค่ผู้เสนอวิงวอนขอพระเจ้าเพื่อเราได้ข่าวได้ยินว่าพ่อเคยทะเลาะกันนักบุญอันตน ไม่นงไม่นับไม่นงไม่นับถือกันแล้ว
ถ้ามันไม่ช่วยแล้วคราวนี้เราเลิกนับถือกันนะ
อ๋อ